สวัสดีครับผมโอมนะครับจากช่อง Honda Used Car Thailand นะครับกลับมาพบโอมอีกครั้งนะครับกับรถมือสองจำหน่ายผ่านศูนย์ Honda ครับวันนี้นะครับโอมอยู่บริเวณหน้าโชว์รูม Honda โอมนะครับชื่อ Summit Honda สาขาพัฒนาการ วันนี้นะครับจะมีรถ Honda City รุ่น หนึ่งจุดห้า วี นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับมาแนะนำ สองพันสิบแปด รุ่น Minor Change นะครับโฉมสุดท้ายแล้วนะครับราคานะครับอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น บาทนะครับใครหารถเล็กนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันเนี่ยตามโอมมาชมได้เลยครับ ครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณหน้าโชว์รูม Honda นะครับของโอมเนี่ยชื่อ Summit Honda Automobile จำกัดนะฮะสาขาพัฒนาการ ก็เป็นรถขายผ่านศูนย์ Honda นะครับ เจ้า City นะครับ หนึ่งจุดห้า วี คันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ สิบแปด เนี่ยก็จะเป็นตัวโมเดลสุดท้ายละของ City โฉมนี้นะครับ Minor Change ก่อนที่จะเป็น City Turbo นะครับโฉมปัจจุบัน สีเทานะครับรุ่น V ราคานี้เนี่ยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะครับ แม็กขอบ สิบห้า นะครับยางปี สองพันสิบเก้า ภายในเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำแล้วนะฮะ รุ่น V นะครับก็จะเป็นกุญแจ Smart Keyless นะครับ มาดูภายในกัน ภายในคันนี้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพสวย รุ่น V ก็จะเป็น push start นะครับ รุ่นนี้เนี่ยภายในค่อนข้างกว้างนะครับนั่งสบาย นี่นะครับ แล้วหลังกว้างมากๆนะครับโอมตัวสูงเนี่ย นั่งได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างเป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี่ยรองรับได้ถึง อี แปดสิบห้า ครับ คันนี้ ลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับสำหรับ City สีเทา ช่วงนี้กำลังนิยมนะครับรุ่นสีเทานะครับรุ่นนี้สีเทา ด้านท้ายก็ห้องเก็บสัมภาระกว้างนะครับ พวกยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเนี่ยครบนะครับ นี่นะฮะ ดูรถไม่เป็นเนี่ยก็ซื้อรถมือสองที่ศูนย์ Honda ได้อย่างสบายใจนะครับ อันนี้อยู่บริเวณหน้าโชว์รูมนะครับก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับเส้นพัฒนาการนี่นะครับ สังเกตง่ายนะครับอยู่บริเวณ ปากซอยเลยพัฒนาการสามสิบ เราดูฝั่งคนขับกันเลยดีกว่า รุ่นนี้นะครับก็สามารถ ปรับเบาะสูงต่ำได้นะครับ ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่ใช้รักษานะครับผมสตาร์ทให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ อ่ะอีกอย่างนะครับรุ่น V เนี่ยตัวนี้ก็กระจกพับ ปรับไฟฟ้านะครับ เป็นออปชันที่เขาติดมาให้เป็นรุ่น V นะฮะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้า กิโลครับ หน้าจอนะครับตัวนี้ วิทยุสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่นะฮะ สามารถเล่นเพลงจากในโทรศัพท์รับสายวางสายได้นะครับนี่ครับปุ่มวางสายรับสาย เกียร์ออโต้ หารถใช้งานก็ อย่าลืมนึกถึงโอมนะครับ มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับรุ่นนี้ ตอนนี้มี สีขาวนะครับสีขาวก็มีนะครับ สีดำสีเทานะครับ ห้องเครื่องล้างมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ใหม่มากๆเลยนะฮะ คันนี้ก็รอลงโชว์รูมนะครับ ผมมามาถ่ายด้านหน้าโชว์รูมให้ชมกันก่อน นี่ครับไฟตัว Daylight Timing นะครับสตาร์ทรถอยู่ สวยเลยนะครับคันนี้ ครับก็หลังจากที่ได้ชม City หนึ่งจุดห้า V ปี สองพันสิบแปด แล้วเรียบร้อยนะฮะ ราคา สี่แสนหกหมื่น ลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยติดต่อผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง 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 หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม นะครับ ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอดนะครับ แอท Honda Used Car รถทุกคันนะครับลูกค้ามั่นใจในคุณภาพได้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ City คันนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะออกรถจ่ายแค่ค่าประกันภัยกับค่าโอนเท่านั้นนะครับตอนนี้มีดอกเบี้ยพิเศษด้วยลูกค้าที่ เข้ามาชมรถผมแนะนำ ดอกเบี้ยถูกๆให้นะครับ หรือว่าลูกค้าที่ไม่มั่นใจในเครดิตเนี่ยสามารถยื่นเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้ก่อนนะครับ เตรียมแค่บัตรประชาชนมานะครับมาดูรถที่ศูนย์เนี่ย นั่งรอประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นนะฮะก็ จะทราบผลเครดิตแล้วว่าตัวเองนะครับสามารถซื้อรถได้หรือไม่ได้นะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ City หนึ่งจุดห้า V ปี หนึ่งแปด ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับน่าจะเป็น บี อาร์ วี คันข้างๆมาสักครู่นะครับเตรียมลงมาแล้วฮะเดี๋ยวผมอัดให้ชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ